การที่เรา เอ่อเข้ากับน้องเขาได้อะไรอย่างเงี้ยมันมันอะไรที่ดีกว่านี้แล้วครับสำหรับเราจะการที่เราจะสร้างความสัมพันธ์กับกับกับผู้หญิงคนนี้
อืม
คือพี่เขาก็บอกชัดเจนว่าจริงๆอ่ะงานมันไม่ได้แบบยิ่งใหญ่อะไรหรอกคือมันเหมือนกับเด็กๆมาเดินแบบให้ให้ให้คุณพ่อคุณแม่ดูอะไรก็ก็ก็ดีใจอยู่แล้วที่มันเป็นคำชม
อืม
ครับก็ก็เหมือนกับถ่ายวิดีโอน้องเขาตบมือแบบเยี่ยมเยี่ยมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็ก็ก็เก่งจริงคือเขาคือน้องปีเขาเป็นเด็กที่มีความมั่นใจมากแต่ส่วนตัวผมอ่ะโอเคถ้าเราว่างอะไรไม่ถ้าเราไม่ติดงานเราเราเราอยากไปดูอยู่แล้ว
เปิดโมเมนต์หนุ่มนนกุลกับน้องปีใหม่ทำเอาชาวโซเชียลแห่ยกหน้าที่แฟนดีเด่นให้กับหนุ่มนนกุล เพราะล่าสุดนั้นหนุ่มนนกุลได้ไปเป็นผู้ปกครองให้กับน้องปีใหม่ ซึ่งสาวแอฟทักษอรนั้นไม่ว่าง เดี๋ยวอย่างไรแล้วจะพาทุกคนไปฟังจากปากหนุ่มนนกุลกัน ว่าการไปเป็นผู้ปกครองให้กับน้องปีใหม่แล้ว จะเป็นอย่างไรบ้าง
อ๋อดีใจอยู่แล้วผมว่าเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะคือน้องปีเขาสำคัญที่สุดสำหรับพี่แอฟอยู่แล้วแล้วแล้วผมรู้สึกว่าการที่การที่เรา
อืม อืมอืม
เอ่อเข้ากับน้องเขาได้อะไรอย่างเงี้ยมันมันมันไม่มีอะไรที่ดีกว่านี้แล้วครับสำหรับเราจะการที่เราจะสร้างความสัมพันธ์กับกับกับผู้หญิงคนนี้
อืมอืมอืม
อย่างล่าสุดก็ไปเป็นผู้ปกครองจนคนก็ชมว่าเป็นผู้ปกครองที่หล่อมาก
โอ้อย่าใช้คำว่าผู้ปกครองเลย
เหตุการณ์มันเกิดจากอะไรทำไม
วันนั้นพี่แอฟไม่
คือคือจริงๆอ่ะช่วงช่วงช่วงเช้าตอนแรกผมก็ผมก็มีมีธุระของผมเหมือนกันแต่ว่าเหมือนกับพี่เขาบอกว่าเออเนี่ยพอดีเขาพี่เขาติดงานถ่ายโฆษณาแล้วเหมือนกับ น้องปีอาจจะแบบลืมลืมบอกอะไรอย่างงี้มั้งผมผมไม่แน่ใจเหมือนกันมันทำให้แบบอาจจะอาจจะทำให้
ไม่ได้จัดตาราง
เออไม่ได้จัดตารางใช่ใช่ใช่ครับมันก็เลยผมก็เลยรู้สึกว่าเออได้สิงั้นเดี๋ยวพี่บอกพี่มาก่อนก็ได้ครับเพราะผมไม่เคยไปมาก่อนเนาะเออก็เลยบอกพี่เขาว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเวลามาก่อนก็ได้ครับถ้าเกิดธุระผมเสร็จทันเนี่ยผมก็เดี๋ยวผมไปไปไปดูไปดูน้องปีเพราะผมก็อยากดูเหมือนกันเพราะว่าเหมือนเป็นแบบคือทุกอาทิตย์ของสถาบัน
ชุกละหุก อืม อืม
เอ่อเนี้ยอากิเนาะคือเหมือนกับว่าจะมีให้
ทดสอบเทสอะไรอย่างนี้
น้องๆ ใดๆอันนั้นแล้ววันนั้นเหมือนเหมือนกับเป็นเดินแบบอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเอ้ยแล้วเขาแล้วเขาดีไซน์ชุดเองหมดเลยครับผมก็รู้สึกว่าเอ้ยน่าน่าไปดูน่าสนุกดีครับผมเหมือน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 ที่พี่เขาก็จะบอกบอกบอกน้องปีก่อนว่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่นนท์ไปดูนะ
อืม อืม อืม
ก็ดีดีใจอยู่แล้วครับคือจริงๆผมก็ไม่ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองทำอะไรที่มันแบบดีเด่อะไรขนาดนั้นแต่ว่าก็ ก็ก็ก็ดีใจอยู่แล้วที่มันเป็นคำชม
อืมคนเลยมองว่าเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
ครับผมก็
อ่า
ได้ได้ตามที่ทุกคนพูดได้เลยครับ
แล้วยังให้กำลังใจยังไง
อ๋อแน่นอนครับก็ก็เหมือนกับถ่ายวิดีโอน้องเขาตบมือแบบเยี่ยมเยี่ยมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็ก็ก็เก่งจริงคือเขาคือน้องปีเขาเป็นเด็กที่มีความมั่นใจมากเนาะเวลาเดินแบบอย่างเงี้ยก็ยิ้มแย้มแบบมีสะบัด
อืม
ผมสะบัดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
น่ารักน่ารัก
ได้มีทำหน้าที่
ไปรับที่โรงเรียนบ้าง
อ๋อจริงๆนี่นี่นี่ครั้งแรกเลยครับนี่นี่ครั้งแรกเลยที่มีโอกาสครับเพราะว่าจริงคือผมอะก็บอกพี่เขาเสมอว่าสมมุติถ้าน้องปีเขาแข่งกีฬา
อืม
ถ้าผมไปได้ผมอยากไปนะผมอยากไปดูแต่เหมือนกับพี่เขาก็จะมีความเกรงใจเราว่าแบบไม่ไม่ได้อยากรบกวนเราอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ส่วนตัวผมอะโอเคถ้าเราว่างเออไม่เราไม่ติดงานเราเราเราอยากไปดูอยู่แล้ว
อืมอืมอืม อืม ซึ่งใน part ของน้องปีเขาเล่นละร้อยกิจกรรมมากเลยนะดนตรีก็เล่นกีฬาก็ไปทุกอย่างก็ทำ
ใช่ใช่ใช่ครับผมโอ้เป็นเด็กมีพรสวรรค์มากครับ
อืม อืมรู้สึกไงว่าเราได้แบ่งเบาภาระตรงนี้พี่แอฟเพราะว่ากีฬาบางแดดร้อนพี่แอฟก็อาจจะรู้สึกว่าไปได้แต่ฉันก็เออ
โอ้ โอ้ผมอยากใช้คำว่าแบ่งเบาภาระเลยครับผมผมว่ามันก็เป็นกิจกรรมที่เราเราไปทำแล้วเราก็ enjoy ด้วยมันไม่ใช่ว่าแบบเราไปอ่าครับผม
อืมอืม ก็คือไปสนุก
อะไรแล้วก็ต้องติดตามความน่ารักของคู่นี้กันต่อไประหว่างแอฟกับนนกุล ถ้าหากมีความคืบหน้าอย่างไรแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ